ตัวเลย
สวัสดีน้องๆป ห้าทับหนึ่งทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณครูเวิร์กก็จะมีกิจกรรมนะครับ มาตอบคำถามแกะแข่งกันนะลูกจำนวนทั้งหมด ห้า ข้อ ใครที่ตอบคำถามครูเวิร์กได้มากที่สุด คนนั้นจะรับรางวัลครูเวิร์กไปเลย
เดี๋ยวพอข้อสุดท้ายครูเดินไปหยิบของเราแอบดู ในกระเป๋าครูดีไหม
แบบนี้มันไม่ดีมั้ง
แค่ข้อหนึ่งเองไม่มีใครรู้หรอก
คนที่ได้รับคะแนนสูงที่สุดก็คือ คือ คือ ก็คือ น้องป๊อปเองเก่งมากตบมือให้หน่อยเร็ว
เมื่อกี้เราว่าเราเห็นบีมแอบทำอะไรบางอย่างใช่ไหม
อืม เราเห็นบีมแอบดูคำตอบในกระเป๋าครู
แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย เราควรบอกครูนะ
แต่ถ้าบีมรู้ว่าเราฟ้อง เขาอาจจะโกรธเรา
แต่ถ้าเราไม่พูด ทุกคนก็จะคิดว่าการโกงคือเรื่องปกติ เราอยากให้ห้องเราน่าอยู่ไม่ใช่หรอ
ครูขา หนูเห็นบีมไปดูคำตอบในกระเป๋าครูค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ขอบใจพวกเธอมากนะ ที่คอยมาบอกความจริงกับครู เพราะความซื่อสัตย์นี่แหละจึงจะทำให้เราได้ดี นะครับ หวังว่าบทเรียนครั้งนี้จะสอนพวกเพื่อนๆพวกเธอได้เป็นอย่างดีนะ ป๊อป ป๊อป การที่หนูโกงครูเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะ การที่รับรางวัลของครูเวิร์กไปอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจ หนูทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ หนูจำไว้เรื่องลูก
ครูครับ ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
หนูรู้ตัวก็ดีแล้วลูก ครั้งหน้าอย่าทำอีกนะ ไป ไปเริ่มใหม่ไป
เดี๋ยวพอข้อสุดท้าย ครูเดินไปหยิบของ เราแอบดูเฉลยในกระเป๋าครูดีไหม